ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เล็กรายการคลินิกเกษตรโปรวันตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีอยู่ในแปลง ของพี่เพชรพี่เพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของพี่เพชรช่วยแนะนำตัวหน่อยชื่อจริงนามสกุลจริงและที่อยู่ที่นี่อยู่ที่ไหน
ครับผมชื่อนายเพชรนามสกุลท่านเจริญครับที่อยู่ปัจจุบันคือวันที่ 7/2 หมู่ 2 บ้านวังกระแพตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ
ในสวนของพี่เพชรทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 40 ไร่ครับ
40 ไร่ของพี่เพชรปลูกอะไรบ้างครับ
ปลูกเป็นผสมกันนะฮะมันมีลิ้นจี่
ครับ
ทุเรียนมังคุดลองกองแล้วก็มาไฟฮะแล้วก็
ครับ
มายงชิดแล้วก็
ครับ
ลำไยนิดหน่อยฮะ
โอ้ผสมผสานเลยว่างั้นเถอะแสดงว่ามีเงินอยู่ตลอดปี
ครับครับ ไม่ได้ครับมันไม่ค่อยมีตังค์มีแต่นี่
<laughs> เพราะอะไรอะฮะ
เพราะว่าผลผลิตมันไม่ค่อยออกดอกหรือออกก็ไม่ติดเงี้ยอย่างลิ้นจี่อย่างเงี้ยที่ถ่ายรูปเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
มันมีทุกปีครับแต่ว่ามันไม่ติดผลผมต้องไปวิ่งหา ไอ้ดอกสีมันแล้วก็ไม่ทันเขาแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผลแล้ว ผลไปมาไม่เคยถึงตันสักที
อื
<laughs> ปีนี้มาคบกับอาจารย์เล็กกับพี่แจ๋เนี่ยอาจจะได้ดีขึ้นมา
ม น่าจะได้ดี
ครับ
ก็แปลงนี้ของพี่แจ๋เป็นคนแนะนำผมเข้ามา ทำไมพี่แจ๋มาเจอพี่เพชรได้ยังไงครับ
ก็มีน้องคนหนึ่งชื่อคุณพิชัยเขาเห็นว่าผลิตภัณฑ์ดีก็แนะนำ
ครับ
ให้คุณพี่เพชร
อ๋อ
แล้วก็ให้เราเจอกันนะคะ
คุณพี่เพชรก็ไปหาพี่แจ๋
ก็ตัดสินใจใช้ค่ะ
ครับครับ
นะฮะหลังจากนั้นก็ได้เริ่มมีโอกาสนำโปรวันมาใช้
ครับ ครับ
พี่เพชรใช้กับอะไรบ้างครับ
ผมใช้กับทุเรียนมังคุด นะฮะลิ้นจี่นี่ก็ไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรมากอะทุเรียนมังคุดมันเยอะฮะ
ครับ
แล้วก็เลย ไอ้โปรวันที่ฉีดมังคุดก็มาฉีดลิ้นจี่ด้วย
สังเกตว่าฉีดลิ้นจี่แล้ว
ครับมันก็ออกดอกได้เยอะดีฮะ
ดอกเต็มเลย
ฮะ
นะฮะเนี่ยขอโทษนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยที่อยู่ช่อออกมาเป็นช่อสะเดา
ครับครับ ครับ
นะฮะดอกสมบูรณ์ค่อนข้างจะสมบูรณ์
ครับ ครับ
แล้วออกทุกข้อใช่ไหมครับ เท่าที่เห็น
ครับ ฮะฮะฮะ
นะทุกต้นเลย
โทษครับ
แล้วออกค่อนข้างดก
ครับ
นะฮะผมบอกว่าปีนี้ของพี่เพชรไม่ต้องเอาไอ้ดอกสีน้ำมัน
ครับ
มาผสมแต่มันจะติด
ครับ ครับ
เชื่อไหม
ก็เชื่อครับผมว่าศรัทธาอยู่แล้วแต่ว่า ก็จะต้องปฏิบัติตามฮะก็หวังว่าจะได้ผลดี
ครับ
ก็จะได้
ก็เดี๋ยวทำให้นะแล้วเดี๋ยวเรา
ครับ
จะเข้ามาดูว่าหลังจากที่ทำตามระบบผมนะ
ครับ
ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะพี่เพชรต้องไปเอาจิ๊บกับ NAA มาฉีด
ชิป NAA ครับ
2 อย่างแล้วบวกมิราเคิลเข้าไป
ฮะ ครับมีอะไรด้วย
นะฮะมันก็จะสามารถแปลงเกสร
ครับ
จากไอ้ที่มีแต่ตัวผู้
ฮะ
นะฮะให้เป็นตัวเมียได้แล้วผสม
ครับ
ดอกในตัวเดียวผมว่าน่าจะติด
ครับ
นะเพราะผมไปทำแต่ละที่ผมก็ไม่เคยที่ต้อง
อ๋อครับครับ
ผสมเกสรอย่างที่เขาทำกันแถวนี้ นะฮะเห็นว่าตอนนี้มังคุดก็ออกดอกแล้ว
ออกแล้วครับเริ่มออกดอก
เดี๋ยว เราไปดูว่ามังคุดของพี่เพชรเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ออกดอกแล้วเนี่ยเริ่มออกใช่ไหมคะโอเคอันนั้นเนี่ยของพี่เพชรใช้อะไรบ้างที่ทำมังคุดออกดอก
ครับ มันใช้หลายครั้งฮะมันก็ใช้ ครั้งสุดท้ายก็ใช้โปรวันกับมิราเคิลฮะ
กับ มิราเคิลอันนั้นคือการทุ้ง ก่อนหน้านั้นมีสะสม
ก่อนนั้นก็มีสะสม0 4256แล้วก็
04256
ทิปบ้างแล้วก็อีกรอบก็เปลี่ยนเป็นมิราเคิล
ครับ
แทนทิปใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับ สะสมทางพื้น
โคน รังพื้นเราก็ผสมไอ้แร่ธาตุแร่
แร่เทคโตมิก
เล็กมิกเนี่ยผสมกับปุ๋ย
กับ 0060
0060บ้าง8 24 4บ้างอะไรเงี้ยฮะแล้วก็โรยไป
ครับ สังเกตว่าหลังจากที่หว่านไปฉีดไปตอนนี้ดอกก็กำลังมานะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าดอกมังคุดของพี่เพชรออกมาเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงไปครับ
ครับ
เนี่ยฮะดอก โผล่แล้ว
ครับครับ
นะครับเนี่ยดอกกำลังโผล่
ครับ
เนี่ย
ครับ
นะฮะ เนี่ยฝั่งนี้อันนี้ ดอกกำลังไล่โผล่ เนี่ยอย่างเงี้ยข้างในเริ่มมี
ครับ
นะฮะเนี่ยกำลังมี ก็
การคิด
เนี่ย นะฮะแล้วดอกเนี่ยช่อกำลังออก
นี่อันนี้ลูกเห็นชัดมัน
อันนี้ลูกกลมละนะฮะอันนี้ก็
พัฒนาแล้วผม
พัฒนาละ
นี่
เนี่ยข้างบนก็ออกเยอะนะ
ครับครับนี่ก็มีนี่ นี่ขาว
นี่กำลังออกทั้งนั้นเลย
นี่ก็
หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะ
ครับ
ร่วงไปมันก็จะกลม
ครับ
ปลีกลีบเลี้ยงร่วง เนี่ยใช่ไหมฮะเนี่ยออกมา
ครับ ครับ
ก็ถือว่าต้นนี้ก็ออกค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็คือจากที่สะสมใช้สูตรของผม
ครับ
แล้วก็บวกมิราเคิลแล้วก็จนกระทุ้งหลังจากกระทุ้งไปตอนนี้ก็เริ่มเห็น
ครับ ครับ ครับ
นะตอนที่เดินดูก็หลายต้นกำลังไล่ออก ก็ถือว่าน่าพอใจ
ครับ
นะฮะสำหรับมังคุดเห็นว่าทุเรียนตอนนี้ก็
ครับ
ดอกมาเต็มเลยเหมือนกัน
เต็มฮะทุเรียนเต็ม
ทุเรียนเต็มเลย นะฮะ
ทุเรียนออกดอกง่าย มังคุดเยอะ
ตอนนี้ออกมาเท่าที่เห็นจากข้างหน้าเมื่อกี้ที่เดินมา
ครับ
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะฮะครับนะเดี๋ยวเราไปดูทุเรียนนะว่าดอกทุเรียนที่มันออกเยอะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกัน
ครับ
นะครับทุเรียน เดินนะ พี่เพชรอันนี้ไอ้ทุเรียนต้นนี้เนี่ยอายุมันเท่าไหร่ครับ
อันนี้20 กว่าปีผมปลูกปี30นะฮะ
30 20 กว่าปีต้นนี้นี่ผ่านทั้งโลกทั้งอะไรมาอย่างโชคโชนเลยนะ
ครับ อ๋อ ตายแล้วงอกอีก <laughs> ก็มี
นะฮะแต่ตอนนี้หลังจากที่ใช้โปรวันฉีดไปสังเกตว่าดอก
ครับ ครับ
มาโอ้โห
มาเยอะฮะดอกเยอะครับ
เยอะแล้วดอกเป็นช่อเป็นช่อหมดเลย
ครับครับครับ
นะฮะแล้วดอกค่อนข้างพี่เพชรสังเกตว่าสมบูรณ์ไหมฮะ
สมบูรณ์ฮะ
ยิ่งไอ้ดอกชุดหลังนู่นโอ้โห
เราจะต้องเคลียร์ออก <laughs> เล็กๆจะต้องหาวิธี
ต้องตัดออก ต้องมาไล่แต่ง
ไม่มีเวลาแต่งออกครับฮะต้องคัดทิ้ง
คัดดอกใช่ไหมฮะ เห็นว่ามีดอกนี่กำลังเริ่มบานก็มี
ครับครับ
เนี่ยกำลังบาน และช่อระยะเลยเนาะ
ครับ
ต้องค้ำนะฮะ
ครับต้องทำครับ
ดกมากเนาะ
ทั้งไม้ทั้งเชือกฮะต้องช่วย
นี่เดี๋ยวต้องมาคัดอีกที
ครับ
อันนี้ของพี่เพชรนี่ใช้อะไรไปบ้างนี่ที่ทุเรียน
ผมก็ใช้ไปหลายรอบตอนแรกเดิมรอบแรกเลย ไอ้กัน ไอ้ แร่ทุกตรงมิกกันเนาะ
ครับ
ก็ เป๊กช้อยอะไรนะฮะ
อ๋อเบสชอยที่กำจัด
กันโรคแมลง
โรคในต้น
ครับแล้วก็ผมก็ฉีดดินก็เอาไตรโคเดอร์มาผสมแร่ด้วยฉีดไปนะฮะ
ครับ ครับ
รอบที่สองที่สามนี่ก็บำรุงปุ๋ย
04256
0 4 4 2 5 6กับไอ้พวกทิปพวกอะไรเขาเนี่ย
ครับ
แล้วรอบสามมากระทุ้ง
แล้วก็มากระทุ้ง โปรวัน
โปรวันอีกรอบ
กับมิราเคิล หลังจากนั้นก็ออกมาแบบนี้
ครับครับ
โอ้สังเกตดูนี่ถามจริงๆเลยพี่เพชรทำสวนมากี่ปีครับ
ทำมานาน
พี่เพชรเคยเจอสิ่งมหัศจรรย์แบบนี้ไหมครับ
นี่ ไม่เคยนะครับมันไม่ได้มากถึงขนาดนี้ครับครับ
หลังจากใช้โปรวันไปพี่เพชรมีความสังเกตว่ามันเป็นยังไง ในสวนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย็
มันก วันนี้ออกดอกเต็มสวนหมดเลยไอ้บางอย่าง อย่างเช่นสะท้อนผมเนี่ย
ครับ
มันจะออกช้าแล้วเวลาจะขายเนี่ยมันไม่มีราคาแล้วเหลือโลละบาทอะไรเงี้ยแต่ปีนี้ออกเร็วมันได้
ครับ ออกเร็วกว่าปกติเพราะว่ามันได้ที่สงจากการฉีดยา
อานิสงส์ ฉีดแล้วมันฟุ้งไปโดนเขา
<laughs> เลยออกดอกเลย ครับนี่เป็นบทสรุปของการใช้ผลิตภัณฑ์โปรวัน
ครับ
ในสวนของพี่เพชรที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีพี่เพชรนี่หลังจากที่เห็นความมหัศจรรย์ของโปรวันอยากแนะนำเกษตรกรคนอื่นใช้ไหมครับ
ก็ต้องอยากแนะนำฮะจะได้ประโยชน์ครับ
นะฮะผลจะได้
ครับ
ดีขึ้นเหมือนของพี่เพชร
ครับครับ
นะครับวันนี้คลินิกเกษตรโปรวันก็ต้องขอขอบคุณพี่เพชรครับที่ให้โอกาสมาเที่ยวชมแล้วเราจะเข้ามาติดตามอยู่เรื่อยๆในสวนนี้ว่ามังคุด ลิ้นจี่นะครับแล้วก็ทุเรียนที่ติดดอกตอนนี้มาไฟผลิตผลที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ
ก็ของผมขอแถมที่ผมขอบคุณอาจารย์มากเลยเพราะว่าคนอื่นที่เขาขายผลิตภัณฑ์มีชื่อเสียงเยอะแยะแต่เขาขายอยู่กับบ้านเขาไม่เคยมาลุยสวนแบบนี้ ผมก็ได้ตรงนี้ว่าสุดยอดขอบใจมากๆขอบคุณมากๆ
ครับครับวันนี้คลินิกเกษตรโปรวันก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ